โอ้ยพี่เชมตื่นเต้นมากอะเอาจริงๆ นี่นะคะปึ๊บพร้อมหรือยังหนึ่งสองสาม สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่พี่ตื่นเต้นมาก เป็นวันที่พิเศษมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่จะมาแกะโล่หนึ่งแสน sub นั่นเองนะคะ ก็เพิ่งส่งมาถึงบ้านเมื่อตอนเช้านี้เองเนาะ ส่งมาแบบวันนี้เลยนะคะ ทุกคนก็เลยแบบอยากจะมาแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นโล่แรกในชีวิตพี่ชะเอมนะคะ ทุกคนที่เพิ่งได้มาครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบโอ้โห โคตรตื่นเต้นนะแล้วก็กว่าจะได้มาต้องบอกเลยว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะทำนามาหลายเดือนมากนะคะ ทุกคนโอเค เรามาเปิดกันเลยนะคะ แต่ว่าอันดับแรกที่ต้องมีก็คือคัตเตอร์ค่ะทุกคน เดี๋ยวเชมจะเริ่มเปิดก่อน ก็จะเริ่มแกะจากมุมนี้นะคะ นี่ ปึ๊บ เจาะลงไป ปึ๊บ นี่ แล้วก็ ตรงไหนอีกนะ อ๋อ แล้วก็ตรงตรงนี้ค่ะทุกคน ก็คือมุมนี้นะคะ มุมล่าง นิดหน่อย ปั๊บ โอเค แล้วก็ตรงไหนอีก แต่ว่าก่อนที่เราจะแกะเนี่ย เชมจะให้ดูก่อนนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีเป็นจะมีโลโก้ YouTube นะคะ มีบาร์โค้ดต่างๆเนาะ ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ในการจัดส่งนะคะ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย อย่างที่เห็นในกล้องนะคะ นี่ จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีบาร์โค้ดที่เป็นเคอรี่ เพราะว่าอันนี้คือเขาส่งมาผ่านเคอรี่นะคะ โอเค เรามาดูข้างในกันเลย ต้องบอกเลยนะว่ากล่องเขาเนี่ยแพ็คมาแน่นหนามากนะ เดี๋ยวจะเริ่มเปิดละ อึ๊บหนึ่งสองสาม นี่เปิดได้แล้วนะคะ ทางนี้นะคะ มาดูพร้อมกันนะคะทุกคน โอ้ยพี่เชมตื่นเต้นมากอะ่ะ เอาจริงๆ นี่นะคะ ปึ๊บ อ่า มีการมีโฟมแบบมาบังหน้าให้ด้วย เดี๋ยวมาดูก่อน อ่า พร้อมหรือยัง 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 วิ มีอะไรด้วยอ่ะ มีการ์ดเหรอ Congratulations on your subscriber นะฮะ อืม ก็จะเป็นป้ายนะคะ ป้ายขอบคุณ เป็นการ์ดขอบคุณนะคะทุกคน นี่ เป็นการ์ดขอบคุณหล่นลงมาก่อน ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ดีนะคะ พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม ตะแดน นี่เลยค่ะทุกคน นี่ก็คือโล่หนึ่งแสน sub ของพี่เชมนะคะ โอ้ my god เฮ้ยตื่นเต้นอะน้ำตาจะไหล คือแบบดีใจมากที่ โอ้ my god ตากแดดตากแดนมาตลอดไม่รู้กี่ปีกี่เดือนกว่าจะได้มานะ ก็ต้องแบบรู้สึก ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่แบบทำให้พี่มีโล่ในวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น YouTube นะคะ ทุกคนเป็นการ์ดเนาะจาก YouTube นะคะ แผ่นใหญ่มากนะคะ เขาก็จะมีเขียนนะคะ ทุกคนตามนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็แผ่นโฟม หลังจากนั้นก็จะเจอกับนี่ ก็จะเป็นโล่พี่ชะเอม แต่ว่าข้างหลังโล่แล้วนะคะ จะมีนี้ด้วยค่ะ ก็คือ เป็นการ์ดแผ่นเล็กๆอีกใบหนึ่งนะคะ อืม นี่เลยค่ะ เขาก็จะบอกนะคะว่ามีโล่อะไรบ้าง อันนี้โล่แสน sub อันนี้โล่หนึ่งล้าน sub แล้วก็นี่จะเป็นโล่สิบล้าน sub นะคะสิบล้าน sub มันจะมีความพิเศษที่ว่าเขาจะเป็นเพชรเลยนะคะทุกคน ล่าสุดนะคะ ช่องพี่บี้เดอะสกาก็ได้สิบล้าน sub พี่เชมก็ได้ดูนะ ก็เป็นเพชรที่แบบโอ้โห เม็ดเนี่ยน้ำงามมาก <laughs> สวยมากนะคะ แต่ว่าเราก็ยังแบบต้องเดินทางต่อไปเนาะ อืม เดี๋ยวมาแกะดูก่อนข้างในนะคะ นี่เลย แสดง นี่ โอ้ my god เดี๋ยวขอเคลียร์ข้างบนก่อน นี่ก็คือโล่หนึ่งแสน sub พี่ชะเอมนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่แล้วก็สามารถใช้ในการห้อยได้ ห้อยประดับได้นะคะทุกคน อือหือ ตรงเนี้ยจะเป็นกระจกที่แบบสามารถมองแล้วก็คือเห็นหน้าตัวเองได้เลยว่าฉันสวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีเขียนตรงนี้นะคะ ทุกคนว่าชะเอมหนึ่งแสน subscriber แล้วก็ YouTube ตรงนี้นะคะ ทุกคนในกล้องไม่น่าจะเห็นนะ เห็นหรือเปล่า นี่นะคะ ถามลึกๆในใจรู้สึก ในใจพี่ตอนนี้นะพี่รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่ไม่เสียดายเวลาที่พี่ทำไปทั้งหมดเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันที่แบบพี่ไม่มีคนรู้จักเลย ไม่มีคนรู้จักพี่แม้แต่คนเดียว ไม่มีใครรู้จักเลยว่าชะเอมคือใคร ใครคือนางชะเอมนะคะ จนถึงวันเนี้ยวันที่พี่มีหนึ่งแสน sub จนจะเกินสองแสน sub แล้วอะรู้สึก ขอบคุณขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาตลอด แล้วก็ไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะ ทุกคนก็ ไม่รู้จะพูดคำไหน นอกจากขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ที่รักแล้วก็ชอบในตัวพี่ชะเอมนะคะ เดี๋ยวพี่ชะเอมก็จะเอามาตั้งโชว์ข้างหลังนี้นะคะ ทุกคน เออรู้สึกดีใจอ่ะแบบพูดอะไรไม่ถูกคลิปนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจในตัวเองมากที่มาถึงจุดนี้ได้นะคะ เออ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดแล้วก็รักแล้วก็ชอบในตัวพี่ชะเอมนะคะ ก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะ แล้วก็วันนี้นะคะ พี่เชมก็มาทำคลิปแกะกล่องโล่หนึ่งแสน sub ให้ดูแล้วนะ หวังว่าจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่เชมมี Facebook แล้วก็มี ไอ จี นะคะสำหรับ Facebook พี่ชะเอมนะคะ ก็มีชื่อว่าชะเอมเป็นภาษาไทยไปพิมพ์ค้นหากันได้ แล้วก็ ไอ จี นะคะ พี่เชมจะขึ้นตรงนี้ ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย โลกสวยปะ